สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPad นะครับ อย่างเช่นตัว iPad Air Chip M3 หรือว่า iPad Air 7 นะครับ ในส่วนของใช้ตัว Apple Pencil ของ Apple นะครับ เราก็สามารถที่จะสลับเครื่องมือในแอปได้อย่างตัว Procreate นะครับ ก็สามารถจะเลือกตัวเครื่องมือในการใช้งานสลับไปมาไม่ต้องไปใช้ปากกากดเลือกนะครับ ใช้การแท็บที่ด้านข้าง นี่ครับแท็บด้านข้างที่ เป็นด้านแปะ ตัวด้านข้าง iPad นะครับ จะเป็นด้านเรียบนะครับ ก็สามารถสลับตัว แปรงดินสอหรือว่าพู่กันนะครับกับ ตัวยางลบได้นะครับ ก็สะดวกในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปกด ตัวเครื่องมือนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ สำหรับตัว Apple Pencil Pro นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แค่แท็บ2ครั้งนะครับ ก็เปลี่ยนตัวเครื่องมือเป็น ยางลบให้เรานะครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน Procreate หรือว่ากำลัง สนใจใช้งานก็ลองเลือกดูของ ตัว Apple Pencil Pro นะครับ